สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พบกับดิฉันอาจารย์พนภาสุภาธรธรรมและอาจารย์เจี๊ยบพรประภาพันธ์บุรณะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ท่านผู้ชมค่ะชมคลิปนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมต้องตอบคำถามว่าคลิปที่ผ่านมาอาจารย์เจี๊ยบปังแค่ไหนนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้อาจารย์บอกว่าต่อจากคราวที่แล้วแล้วกันเป็นสัปดาห์แรกของเดือนตุลาคม
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ สัปดาห์แรกของตุลาคมท่านผู้ชมคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมนะ ถ้าเถอะท่านผู้ชมดูคลิปอาจารย์เจี๊ยบคราวที่แล้วแล้วเกิดมีทรัพย์มีโชคดีนะคะ
นี่ค่ะ
อย่าลืมไลค์ลืมแชร์เยอะๆ ขอกำลังใจให้กันละกันนะคะสำหรับวันนี้เช่นเคยอาจารย์ขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะพยากรณ์การงาน
ค่ะ
ความรัก
โชคลาภค่ะ
โชคลาภ นะคะ ที่มันพลาดไม่ได้สำหรับสัปดาห์แรกของเดือนตุลาคม
คือไอ้สามเรื่องนี้นะคะมันเป็นเรื่องที่เรียกว่า ทุกคนอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมชาติของทุกคนและเป็นเรื่องเบสิกของทุกคนเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เป็นคำถามที่ต้องมีในทุกๆคนแต่ก่อนที่เราจะไปพบกับคำถามหรือคำตอบอาจารย์คะ
ค่ะ ค่ะ
ประชาสัมพันธ์นิดนึง พอดีว่ามีลูกศิษย์ลูกหาสนใจอยากจะเรียนกับอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มมีการทยอยลงชื่อกันมาบ้างแล้ว
ค่ะ ได้ค่ะ จะเปิดสอนนะคะเป็นวันเสาร์นะคะ
เสาร์ค่ะ
สักสองเสาร์ก็จบแล้วแต่จะเป็นเสาร์ไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้จำนวนลูกศิษย์ไหมนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะถ้าสนใจนะคะ สำรองจองที่นั่งโอนเงินค่าเรียนเลยก็ได้นะคะ หรือลงชื่อกับแอดมินในเพจสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ สาขาบางขุนนนท์ได้นะคะ ตอนนี้เริ่มมีคนทยอยแล้ว ท่านผู้ชมคะพอได้จำนวนหนึ่งเราก็จะทำการเปิดสอนนะคะ ท่านผู้ชมสนใจเนี่ยถามแอดมินได้ในเพจเลยค่ะว่าสนใจจะเรียนกับอาจารย์เจี๊ยบพรประภาสำหรับไพ่ชุดนี้ Oracle
ค่ะ ค่ะไพ่ Oracle ค่ะชุดจุดเทียนค่ะซึ่งทุกวันนี้นะคะก็ใช้ทำมาหากินอยู่ค่ะ
ค่ะ เรียนง่ายท่านผู้ชมค่ะ เนื่องจากว่าเป็นการอ่านแล้วก็ในเรื่องของอ่านหน้าไพ่ไพ่ขึ้นมาสื่อสารอะไรนะคะ
อ่านหน้าไพ่ค่ะ ค่ะ
เรามีความรู้พื้นฐานโดยอาจารย์จะสอนแล้วเนี่ยเราก็ไปต่อยอดในเรื่องของการพยากรณ์ได้
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเช่นเคยอาจารย์คะเดี๋ยวหนูจะขออนุญาตเป็นตัวแทนผู้ที่เกิดทั้ง 7วัน
ค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ
หยิบในแต่ละวันนะคะสำหรับวันแรกเป็นวันอาทิตย์ก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
การงานค่ะ
การงานของคนวันอาทิตย์นะคะอาทิตย์แรกของตุลาความรักและโชคลาภค่ะ
ความรัก โชคลาภค่ะ
ดูการงานนะคะ การงานเนี่ยค่ะโอ้เป็นคนที่ใส่สูทโก้เลยนะคะแต่ว่ามีเหรียญอยู่แค่13บาทเองมันก็คือเรียกว่า
ว้าว
เป็นงานที่ช่วงนี้นะคะอาทิตย์แรกของตุลานะคะเหนื่อยค่ะโดยแบบว่าได้รับผลตอบแทนไม่ค่อยคุ้มเลยนะคะ
ค่ะ อืม อืม นะคะ การงานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ไปละความรัก
ค่ะ ความรักนะคะเหมือนกับกำลังถูกกีดกัน
อืม อืม
หรือว่าถูกจับตามองอยู่นะคะก็ดูแลกันว่าใครเป็นคนกีดกันนะคะความรักยังไม่สมหวังเพราะว่ายังมีปัญหาอุปสรรค
อืม อ่า นะคะ ค่ะ เออ
อยู่ค่ะ
ค่ะนะ
ค่ะส่วนโชคลาภค่ะโชคลาภก็พอมีบ้างพอมีบ้างค่ะ
โชคลาภ โอ้ อืม ค่ะพอมีบ้างนะคะโชคลาภพอมีบ้างโชคลาภในที่นี้ท่านผู้ชมขาเป็นอะไรก็ตามที่ได้มาแบบฟลุกๆง่ายๆนะคะอะไรก็ตาม
ค่ะ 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 ลงทุนน้อยๆค่ะ
แล้วก็ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่านะคะทุกรูปแบบของเรื่องของโชคลาภ
ค่ะ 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 ค่ะ
มาดูผู้ที่เกิดในวันจันทร์กันบ้างค่ะการงานค่ะ
การงานความรัก
ความรัก โชคลาภ
ค่ะการงานของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะเป็นรูปที่
ค่ะ อืม
ถูกมีดจี้ให้ขึ้นไปก็คือเรียกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ถูกบังคับอะค่ะ
อืม
คุณจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณไม่ค่อยเต็มใจทำอะแต่คุณก็คงจะต้องทำเพราะว่าถูกบีบบังคับทางใดทางหนึ่งไม่ได้หมายถึงว่าจะมีคนมาจี้ในที่ทำงานให้คุณทำงานอย่างนั้นนะคะแต่หมายถึงว่าถูกบีบบังคับให้ทำโดยที่เราไม่ได้เต็มใจแต่เราต้องทำนะคะ
อืม ถูกบีบบังคับ อืม อา ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนความรักค่ะ
อ๋อดีจัง
เป็นรูปที่กำลังเรียนดีดกีตาร์กันก็คือเป็นช่วงที่เรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะเป็นช่วงที่เรียนรู้นะคะส่วนโชคลาภค่ะโอ้
ค่ะ ค่ะนะ เออ โอ้ดีจัง
นะคะ
ค่ะประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จในเรื่องโชคลาภนะคะ
อืมโชคลาภ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คนที่เกิดในวันจันทร์คิดหวังอะไรก็อาจจะ
ค่ะ ค่ะ
ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่ท่านหวังนะคะมาดูวันอังคารบ้างสำหรับผู้ที่เกิดในวันอังคารนะคะการงาน
ค่ะ ค่ะ
ความรักและโชคลาภค่ะ
การงานนะคะเป็นช่วงที่คุณกำลังหาข้อมูลคุณกำลังลังเลแล้วคุณจะต้องหาข้อมูลว่าเลือกอะไรดีหรือทำอะไรดีนะคะก็หาข้อมูลให้มันรอบคอบนะคะ
อา ค่ะนะ อืม
ส่วนความรักนะคะคุณกำลังอยากจะหนีเขาหรืออยากจะเปลี่ยนคนหรือว่าอยากจะดึงหนีออกจากนอกกรอบแต่ยังทำไม่ได้ค่ะมีบางอย่างที่ดึงรั้งคุณเอาไว้นะคะ
อืมทำไม่ได้ อื ม
ส่วน
โชคลาภ
โชคลาภนะคะพอมีค่ะ
อ๋อพอม
จะมีคนเอามาให้
ี อุ๊ยดีจังนะคะผู้ที่เกิดในวันอังคาร
นะ ค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างที่คาดหวังกันละกัน
ค่ะ
ต่อมาเป็นผู้ที่เกิดในวันพุธนะคะ
ค่ะ
การงานค่ะ ความรัก โชคลาภค่ะ
อาจารย์หนูวันอังคารใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> ให้หนูเฉลยไหมอาจารย์คะอาจารย์เจี๊ยบทายถูกต้องมากๆท่านผู้ชมเนื่องจากว่าในเรื่องของงานมีงานใหม่เข้ามาให้หนู
นะคะ ลังเล ค่ะ
ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะซึ่งหนูก็ไม่ค่อยถนัดกับงานนั้นหนูก็เลยจะต้องมีการหาข้อมูลศึกูษาว่าไอ้แบบเนี้ยมันเขาทำอะไรกันยังไง
หาข้อม ล อ๋อค่ะ
นะคะ
และความรักล่ะคะ
ความรัก
มีใครดึงอะไรเอาไว้ไหมคะ
อาจจะมีใครต้องการอยากจะดึงหนูไหมไม่นะคือไอ้โดยส่วนตัวเนี่ยหนูก็ไม่มีในเรื่องของความรักนะคะไม่มี
ไม่มี
ในเรื่องของโชคลาภนะคะอาจจะพอมีบ้างมีคนมาหยิบยื่นก็คือในเรื่องสืบเนื่องมาจากเรื่องของงาน
อ๋อค่ะ
นะคะเขาเอางานโปรเจกต์เนี้ยมาให้หนูนะคะในตอนนี้ก็เลยมีการแบบกำลังลองดูศึกษาในเรื่องของงานแล้วก็ได้ผลตอบแทนมา
ค่ะ เพราะว่าคำว่าโชคลาภเนี่ยเราไม่ได้หมายถึงลอตเตอรี่อย่างเดียวใช่ไหมคะ
อย่างเดียวใช่ค่ะใช่
อะไรโชคลาภเนี่ยมันจะแปลว่าอะไรที่ได้มาอย่างง่ายๆ
ใช่
หรือลงทุนนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นโชคลาภ
ค่ะ ซึ่งในงานใหม่เนี่ยเขาก็กำลังดูผลงานของหนูแล้วก็มีการแบ่งรายได้มาส่วนหนึ่งแล้ว
อ๋อ อาจารย์หนูไพ่เนี่ยมันแม่นนะคะ
<laughs> แม่นแม่นหนูบอกว่าหนูไม่ได้อวยนะแต่เรื่องจริงอ่ะท่านผู้ชมค่ะเรื่องจริงจริงๆว่าอาจารย์เจี๊ยบหยิบทีไรเนี่ยโดนหนูทุกครั้ง
แม่น พี่จะบอกให้นะคะว่าไพ่เนี่ยโอเคไม่ว่าจะเป็นไพ่ Oracle หรือไพ่ยิปซีอะไรก็ตาม
ค่ะ
มันแม่นมากค่ะ
ค่ะจริง
แต่ถ้ามันผิดนะถ้ามันทายผิดมันเป็นเพราะคนแปลเอง
คน คนถูกต้อง
คนแปลไม่เข้าใจภาษาเขาเองนะคะ
ใช่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมค่ะหนูอยากที่จะเน้นย้ำว่ามาเรียนมาศึกษากับอาจารย์ผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญชำนาญเป็นพิเศษในแต่ละด้านละกันสำหรับวันพุธบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันพุธการงานนะคะการงานเนี่ยเป็นช่วงที่จะต้องรับมีดก็แปลว่าคุณจะต้องฝึกฝ
การงาน โอ้โหรับมีด ฝึก
นจะต้องไปรับคมสมองหรือปากหรืออะไรของคุณจะไปรับความสามารถให้มันเฉียบคมมากขึ้น
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะนะ
นะคะส่วนความรักค่ะอาจจะกำลังเหงาเหงาหน่อยมั้งนะคะอยู่แต่ในกรงทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหงาเหงาอยากจะออกไปข้างนอกแต่ยังออกไม่ได้นะคะ
โอ้ อืม อื ม ค่ะ อะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะแต่ก็ได้รับความสุขดีนะเพียงแต่คุณอึดอัดเพราะว่าคุณ
ค่ะอึดอัด
ไม่ happy ที่จะอยู่ในกรงทองนะคะส่วนเรื่องโชคลาภอาจจะยังไม่มีนะคะอาจจะยังไม่มีแต่ว่าหลอกตนเองว่าเดี๋ยว
โอ้โชคลาภ อืม ค่ะ เดี๋ยวจะได้อะไรอย่างเงี้ยคิดบวก
จะมีโชคแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ
อะไรอย่างงี้ก็ ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนทุกรูปแบบและกันในเรื่องของโชคลาภนะคะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์หนูค่ะอันนี้เราเป็นการถ่ายคร่าวๆโอ้อาจารย์ค่ะคนเกิดวันอังคารวันพุธเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เยอะแยะเลย
เยอะแยะแต่ว่ามันเหมือนกับเป็นตัดเสื้อโหลใช่ไหมคะแต่ถ้าเราจะให้มันพอดีเราก็ต้องดูหมอตัวต่อตัวกับอาจารย์
อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ
ที่สมาคม
ถ้าสนใจอยากที่จะมาดูกับอาจารย์เจี๊ยบแบบที่เมื่อกี้เนี้ยหูหยิบไปแล้วปังหนูเลยนะท่านผู้ชมค่ะไม่ได้อวยนะคะแต่ว่าแม่นจริงๆถ้าเผื่อท่านผู้ชมสนใจอยากจะให้อาจารย์เจี๊ยบพยากรณ์เป็นการส่วนตัวอาจารย์ขา
ค่ะ 081-498-4630 ค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องมาไม่ต้องเดินทางมาหาอาจารย์เจี๊ยบเลยนะคะ
ทางโทรศัพท์ก็ได้
เมมเบอร์ไว้เราติดต่อกันทางไลน์แล้วทางไลน์อาจารย์ก็จับให้ที่บ้านนี่แหละค่ะแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็คุย
ค่ะ ค่ะแม่นเหมือนกัน
free call ไม่ต้องเสียค่าโทรศัพท์ด้วยซ้ำไปก็ยังแม่นนะคะอาจารย์หนู
ค่ะใช่ใช่ ค่ะไม่ต้องเสียค่าเดินทางนะคะแต่ถ้าสนใจอยากจะมาเจออาจารย์เจี๊ยบพรประภาอยากจะมาเซลฟี่กับอาจารย์เชิญที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติบางขุนนนท์
ค่ะ ค่ะ ค่ะหรือที่สมาคมเรานะคะไม่ใช่แต่อาจารย์เจี๊ยบหรอกก็จะมีอาจารย์นั่งพยากรณ์
นะคะอาจารย์มา อืม ค่ะหลายท่านหลายท่านเลยท่าน
ค่ะ
walk in เข้ามาในแต่ละวันก็จะมีในแต่ละอาจารย์ที่พยากรณ์แต่ละศาสตร์แตกต่างกันไปในทุกๆวันนะคะแต่ถ้ามาหาอาจารย์เจี๊ยบมาวันพุธ
ค่ะ
นะคะมาวันพุธ
อาจารย์หนูค่ะแล้วถ้าคนเข้ามาไม่ถูกอะคะสาขาบางขุนนนท์เนี่ยค่ะ
โทรสอบถามท่านผู้ชมคะสอบถามเส้นทางได้เลยที่ 020449122 ค่ะไม่ว่าจะขับรถมาเราก็มีที่จอดนะคะไม่ว่าจะ
ค่ะ
MRT ก็ลงที่สถานีบางขุนนนท์ได้เลย
ค่ะ
นะคะถ้าเผื่อว่ามาถึงแล้วโทรถามแอดมินก็ได้ลงประตูไหนคะออกทางไหนทางไหน
ค่ะ มาง่ายมากเรามาต่อกัน
พฤหัสบดีนะคะพฤหัสบดี
ค่ะ นี่เก่งนะขนาดเราชวนคุยนะอาจารย์ยังจำได้เลยว่าเดี๋ยววันพฤหัส
พฤหัสบดีค่ะต้องมีสติ
ความจำดีมาก
<laughs> อ้าวการงานค่ะ
พฤหัส
ค่ะความรักค่ะ
ค่ะ
โชคลาภค่ะ
ของคนโดยส่วนรวมของวันพฤหัสนะคะ
ส่วนรวมนะคะถ้าเผื่อท่านผู้ชมอยากรู้เป็นของส่วนตัวโทร
การงานค่ะได้รับค้วามดีความชอบคือได้รับความยุติธรรมแหละถ้าคุณทำดีงานก็จะออกมาดีคุณก็จะได้รับคำชมถ้าคุณทำไม่ดีมันก็ไม่ดีก็คือความยุติธรรมแหละนะคะ
ค่ะอู อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
มา
ความรักกำลังช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันค่ะประคับประคองความรักกันไปค่ะ
อืม ประคับประคองกัน ค่ะช่วงนี้ถ้าเผื่อเหมือนระหองระแหงหรือทะเลาะอะไรกันก็ดูแลกันไปนะคะประคบประหงมประคับประคอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะแล้วก็โชคลาภโอ้โห
โอ้โห
โชคลาภดีมากเลยค่ะอาจจะได้รับของขวัญของฝากหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยนะคะเป็นรูปพระพิฆเนศค่ะ
พฤหัส อื ม ค่ะ ค่ะ
ดีมากค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะท่านใดเกิดวันพฤหัสนะคะแชร์รัวๆแชร์รัวๆนะคะเผื่อว่าท่านจะประสบความสำเร็จแบบนี้นะคะเป็นธรรมทานโชคดีไป
ค่ะ ค่ะโชคดีค่ะ
มาดูผู้ที่เกิดในวันศุกร์บ้างนะคะสงสารคนเกิดวันเสาร์เนาะมาวันศุกร์ค่ะการงานค่ะ
ค่ะ
ความรักค่ะและโชคลาภ
ค่ะการงานนะคะของคนวันศุกร์อาจจะผิดหวังนิดหน่อยนะคะอะไรที่เราหวังไว้ก็อาจจะผิดหวังและอาจจะไปช้ากว่าเขาหรืออะไรต่างๆนะคะเขาอาจจะ
อืม ค่ะ อืม นะ
ไม่สนใจเราหรืออะไรนะคะก็สู้ๆต่อไป
ค่ะ สู้ๆค่ะสู้ๆนะคะ
หนังเกาหลีก็จะบอก fighting
Fighting หนูไปอยู่ไหนทำไมหนูไม่รู้เรื่อง
อันนี้นะคะความรักแหม
<laughs> มา ความรักอันนี้เตรียมพร้อมเหรออาจารย์คะหรือว่ายังไงคะเนี่ย
ก็เป็นเรื่องที่อาจจะมีเรื่องเดือดร้อนในเรื่องของความรัก
โอ้ อื
นะคะหรือถ้าจะแปลกันก็คือ
ม
เนาะอันนี้เราต้องพูดกันหลังไมค์นะคะ <laughs> แหมเรื่องหนูทำมือนะคะ
<laughs> ท่านผู้ชมค่ะ
มันเป็นช่วงใกล้ชิดกันแหละ
อะไรอย่างนั้นนะคะ
นะใกล้ชิดกันแหละนะคะแล้วก็
โชคลาภ
โชคลาภอันนี้วันศุกร์ใช่ไหมคะ
ว้าย
โอ้โหได้ถ้วยแข่งชนะเล
The Winner เลย
ิศค่ะ
The Winner เลย คิดหวังอะไรนะคะ
ค่ะ
มุ่งไปให้ถึงฝัน แล้วท่านจะได้
เห็นไหมคะอาจารย์เนี่ยแบบว่าเรื่องการงานไม่ดีมันก็จะมาดีเรื่องโชคลาภ
เห็นไหมนะคะไม่เป็นไรนะคะเขาเรียกว่าในวิกฤตยังมีโอกาส
ค่ะ ค่ะ
ท่านอาจจะประสบความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะก็จะมีคนเห็นคุณค่าคุณงามความดีของท่านอยู่ดีเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยมันมาได้มาด้วยความสามารถใช่ไหมอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะ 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 ฝึกฝนอดทน
ค่ะนะ เพราะฉะนั้นนะคะ
ค่ะ
ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงสำหรับใบนี้ละกัน
ค่ะ
มาวันเสาร์ค่ะวันเสาร์แหมตื่นเต้นเหมือนตัวเองเกิดวันเสาร์นะคะ การงานค่ะ ความรัก โชคลาภค่ะ
ค่ะ การงานของคนวันเสาร์นะคะ
อืม
ก็คือจะมีบางโปรเจกต์ที่จบแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะแต่ก็เรียกว่าจบไปหรือว่ากับหุ้นส่วนบางคนต้องเลิกลากันไปอย่างนั้นนะคะส่วนความรักก็คุณต้องแบกภาระในเรื่องความรักมากเลย
อืม อืม อืม
นะคะอาจจะเป็นภาระที่เกิดจากคู่ครองหรือเกิดจากแฟนอะไรต่างๆนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็โชคลาภก็เป็นรูปคนตกบันไดคนวันเสาร์เนาะ
อุ้ย <laughs> หัวทิ่มขนาดนี้ท่านผู้ชมค่ะตัดแว่นใหม่
ค่ะ
ก็เรื่องของโชคลาภนะคะ
ทนกัน
ก็มันก็ไม่ค่อยงามเนาะอาจารย์เนาะไม่ดีนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ไม่ดีละค่ะ ก็อย่าเล่นเยอะค่ะอย่าหวังอะไรมากมายค่ะ
ค่ะ อย่าหวังอะไรเยอะนะคะ อาจจะผิดหวังได้นะอาจจะเสียหลักเสียเหลี่ยมได้
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ขา
ค่ะ
อันเนี้ยเราจะมาคุยกันถึงอะไรดีคะ
ก็น้องหนูถามอะไรมาก็ได้ค่ะอาจารย์หนูถามอะไรมา
วันที่ 16 ตุลาจะงามไหมคะอาจารย์ขา
16 ตุลานะคะ
ยาวไปไหมคะ 16 ตุลา
เราลองดูสักเลขหนึ่งเนาะ
มาค่ะท่านผู้ชมค่ะ 16 ตุลา
นะคะ ก็ใครที่กดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภนะคะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงก็เดี๋ยวก็
ติดตามคลิป
ค่ะนะคะ
นะคะติดตามคลิป
ก็ดู เลขที่อาจารย์จะให้แล้วก็ประกอบกับ
อืม
คลิปอื่นๆ YouTube ใน
ค่ะ
YouTube ของเรา
ค่ะ นะ
นะคะของสมาค
ของเราคณาจารย์เราเยอะมาก
ม ค่ะแล้วก็จริงๆแล้วมันก็ออกมาตามนั้นทุกครั้งเนาะ นะคะ
มันว่าในเรื่องของหลักวิชานะคะ
ค่ะ
1ใบ
หนึ่งใบขอให้ท่านที่กดไลค์กดแชร์เรามีโชคมีลาภตามเลขนี้นะคะ
8 7 อาจารย์คราวที่แล้วมัน 8 6
8อาจจะยังอยู่ในตำแหน่งสวยก็ได้
ใช่ไหม คราวนี้ท่านผู้ชมค่ะ นกบินให้ว่อนนะคะ อาจจะ8 7 คราวที่แล้วมันฝังอยู่ข้างล่าง
8 6 ค่ะ
คราวนี้มันลอยนก มันบินท่านผู้ชมค่ะนกมันบิน
บินไปข้างบนเลยเหรอคะ
<laughs> บินไปข้างบนค่ะนะคะมี8 กับ 7
อ่าโอเคค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะลองดูนะคะไม่มีอะไรเสียหาย
ค่ะใครสนใจที่จะเรียนกับอาจารย์เจี๊ยบนะคะก็ติดต่อมาที่ทางแอดมินได้เลยนะคะให้ชื่อไว้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะที่เข้าไปในเพจค่ะสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะคะแล้วก็ inbox เข้าไปแจ้งว่าสนใจอยากจะเรียนนะคะวิชาอะไรของอาจารย์เจี๊ยบพรประภาเพราะอาจารย์ท่านเปิดสอน2วิชาเลยทั้งเลข7ตัว4ฐานและไพ่ออราเคิลนะคะท่านผู้ชมสนใจสอบถามแอดมินได้ขอเลขที่บัญชีแอดมินสำรองจองที่นั่งโดยการโอนมาก่อนจะได้ไม่เสียสิทธิ์นะคะอาจารย์เจี๊ยบจะสอนอยู่ทุกวันพุธค่ะตั้งแต่เวลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็วันพุธช่วงเช้าแหละค่ะนะคะ
ค่ะนะคะ 10 โมงถึงเที่ยงโดยประมาณนะคะ
ค่ะ หรือถ้าจะเป็นคอร์สสั้นๆอย่างเช่นไพ่ Oracle เราใช้2วันเราก็จะเปิดวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็ได้นะคะ
ค่ะนะ อยู่ที่ท่านผู้ชมนะคะว่าสนใจอยากจะเรียนวันไหนนะคะ inbox เข้ามาพูดคุยกับแอดมินแล้วเดี๋ยวแอดมินจะดูในเรื่องของตารางให้ว่าวันไหนที่มี
ค่ะ ค่ะ
จำนวนแล้วก็สามารถเปิดเรียนได้เร็วที่สุดนะคะแอดมินจะแจ้งให้ทราบ
ค่ะ เราแบบว่า new normal ค่ะ flexible มากเลยนะคะ
ค่ะขอแค่ว่าท่านสำรองจองที่นั่งโอนมาเท่านั้นเอง
ใช่ต้องการจะเรียนอะไรก็บอกแอดมินไว้แล้วกันค่ะ
ใช่เดี๋ยวแอดมินติดต่อให้จัดการประสานงานให้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะเราก็ปรับตามความเหมาะสมค่ะ
สำหรับใช่ ค่ะสำหรับตามความต้องการของท่านผู้ชมด้วยและที่นี่นะคะทุกวันพุธนอกจากจะมาเจอจันเจี๊ยบแล้วมาเจอหนูแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะเจอระดับท่านอาจารย์ดร.พิญโยคงเจริญด้วยนะคะท่านเปิดสอนทุกวันพุธเช่นเดียวกันตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่าย
ค่ะ ค่ะ อื มค่ะ
3 โมงนะคะสำหรับในเรื่องการพยากรณ์ดวงเมืองดวงคนส่วนบ่าย
ค่ะ
3 ถึง 5 โมงเย็นค่ะท่านนำคณาจารย์มาสอนโหราศาสตร์ไทยฟรีฟรีท่านผู้ชมค่ะเน้
ฟรีเลยเหรอคะ
นย้ำฟรีฟรีเลยท่านผู้ชมค่ะมาเรียน
อืมแต่ต้องเป็นสมาชิกหน่อยเนาะ
ใช่เรามีทั้งรายปีและก็ตลอดชีพค่ะอยู่กันไปนานๆกับเรานะคะ
ค่ะ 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 โอเค
ท่านผู้ชมค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพวกเรานะคะสำคัญอยากที่จะเห็นไลค์เหลือเกินว่ามีท่านผู้ชมอยู่เป็นเพื่อนเราอยู่เคียงข้างไปกับเรานะคะเราจะได้ผลิตผลงานดีๆเราพยายามเหลือเกินค่ะท่านผู้ชมค่ะที่จะเอาสิ่งดีๆมาฝากเราขอแค่ไลค์เท่านั้นเองนะคะเราเป็นองค์กรไม่ได้แสวงหาผลกำไรเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกไลค์ของท่านผู้ชมไม่ได้มีอะไรสำหรับเรานอกจากกำลังใจจริงๆ
อืมค่ะ กำลังใจกำลังใจค่ะ
นะคะ วันนี้ค่ะหนูและอาจารย์เจี๊ยบขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คราวต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ